สวัสดีครับ มี Er6n มาให้ชมหนึ่งคันครับผม สภาพสวยๆ สีสวยๆครับ เดิมๆ ทั้งคันนะครับ ท่อยังเดิมนะครับ มีท้ายสั้นอย่างเดียว มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ มีสีถลอกหน่อยๆครับ ประมาณนี้ ระบบไฟติดครบนะครับ อันนี้ปี 2012 นะครับ สียังสวยเลย ใหม่ๆครับ ท่อเงาๆ ตามแมวใสๆนะครับ มีกันล้ม ผ้าเบรกเต็มนะครับ ล้อยังสวยๆ ยังไม่ถลอก ยางยังใหม่ๆ มีดอกครับ โซ่สเตอร์เต็มๆนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆ เครื่องเย็นๆครับ ยังไม่ได้สตาร์ท เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมครับ อันนี้ไมล์ 32,000 นะ
สตาร์ทเถอะ
ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ ไฟผ่าหมากติดนะฮะ ข้างหลังก็ติดนะครับ ไมล์ 32,000 นะครับ คันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษี 67 พรบไม่ขาดนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ